สวัสดีครับผมป๋อมนะครับวันนี้ผมจะมา เอาคลิปมาให้ดูนะครับเกี่ยวกับชุดอัปเกรดกระจกไฟฟ้านะครับ อ่านี่แผงประตูสวยๆนะครับอ่าแล้วก็มีชุดอัปเกรดกระจกไฟฟ้าเป็นของแท้นะ สวิตช์รางมอเตอร์นะครับชุดสายไฟครบแล้วก็มีนู่นกรอนเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับ อ่า ก่อนส่งนะครับเราก็จำเป็นที่ต้อง test ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าชุดสายไฟเนี้ย สามารถใส่ได้เลยนะครับมารางมอเตอร์สวิตช์เราใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับผู้ชมเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับที่เคยโทรติดต่อผมมาเนาะบอกว่าให้ผมเนี่ยช่วยวายสายให้หน่อยนะครับ เขาจะจ่ายค่าแรงให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าวายสาย ตรงนี้ผมบอกเลยนะว่าผมขออนุญาตไม่ทำให้นะ ผม ทำให้ฟรีไม่คิดค่าวายสายเฉพาะ ลูกค้าที่ซื้อชุดอัปเกรดกระจกไฟฟ้าไปจากผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ดีแม็ก Vigo Titan หรือว่า All New นะครับ วายสายให้ฟรีเฉพาะลูกค้าที่ซื้อให้กับผมเท่านั้นนะครับไม่ทำให้คนอื่นนะครับเช่น ส่งชุดสายไฟมาผมว่าอย่างเงี้ยคือผมไม่ทำให้นะเพราะว่าซื้อจากคนอื่นก็ต้องไปติดต่อเราเองแต่ผมเนี่ยเป็นบริการฟรีให้ลูกค้าที่ซื้อยกชุดจากผมนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงแผงประตูสวยๆเลยนะครับเห็นไหมครับ รางเนี่ยมอเตอร์ของแท้นะดูยี่ห้อวีโก้โตโยต้าเลย ไหน อ่ายี่ห้อโตโยต้าของแท้สวิตช์อะไรของแท้หมดนะครับ ฝั่งนู้นของแท้เห็นไหมโตโยต้าเลยชุดสายไฟแท้ๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามาวายสายต่อเอาปลั๊กมาต่อเองนะครับคือของแท้ครบชุดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะ กดให้ดูว่ามันทำงานได้ปกตินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ว่าก่อนส่งให้ลูกค้าเนี่ยผมจะต้องลองยังไงบ้างนะครับเช็คยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นสวิตช์แท้นะครับของวีโก้เลยปลั๊กตรงรุ่นเห็นไหมครับอ่า ดูนะครับ ลงครับ ขึ้นครับ ออโต้ใช้ปกตินะครับ เห็นไหมครับ นู่นฝั่งนู้นดูนะครับ ฝั่งผู้โดยสารครับไม่ออโต้นะ เห็นไหม เดี๋ยวมีคนสงสัยอีกว่าล็อกได้หรือเปล่า ฝั่งคนขับมันใช้ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูเห็นไหมครับฝั่งผู้โดยสารจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะเราล็อกเอาไว้เห็นไหมครับ พอปลดล็อกก็ใช้งานได้ปกติเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะมาลองฝั่งผู้โดยสารกันบ้าง ใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมครับ คือผมเนี่ยก่อนส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับต้องเช็คให้ลูกค้าดูแบบนี้ก่อนนะครับว่ามอเตอร์ใช้ได้ทั้งซ้ายขวานะครับรางขึ้นได้ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ สวิตช์ใช้ได้ล็อกได้นะครับอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ต้องเช็คให้ลูกค้าดูก่อนเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะครับเกิดว่าลูกค้าเอาไปติดตั้งเอาไปช่างติดตั้งแล้วเกิดมีปัญหาบอกว่าสวิตช์เสีย ก็คือเราจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายว่าผมก็ test ให้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยเวลามีปัญหาคือทางฝั่งเขาเนี่ยต่อ ช็อตเองมีปัญหาเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะเหมือนที่บอกก็คือไม่รับวายสายนะพูดตรงๆเลยใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่คือผมไม่รับวายสายเพราะว่า อันนี้เป็นบริการฟรีสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบชุดจากผมแบบนี้เท่านั้นนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปอะไรที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ให้เพื่อนๆมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ